สวัสดีครับแม็กนะครับที่ปรึกษาการขายของ Ford พระประแดงนะครับวันนี้คุณอยู่กับช่อง Mcford นั่นเองนะครับวันนี้แม็กจะพามาชมนะครับรถยนต์7ที่นั่งนะครับอเนกประสงค์ที่เพิ่งเปิดตัวกันไปที่งานมอเตอร์โชว์นะครับเรียกว่าราคาดีมากๆกับ Everest Sport บวก Pack นะครับตัวนี้เป็นรุ่น Special Edition นั่นเองนะครับกับราคาเปิดตัวอยู่ที่ 1,619,000 บาทนะครับสีนะครับจะมีให้เลือกด้วยกัน2สีนะครับก็คือสีขาวมุกหล่อๆแบบนี้แล้วก็สีบรอนซ์นั่นเองสีขาวแบบนี้จะเพิ่มอีก 12,000 บาทนะครับตัวนี้นะให้ออปชั่นมาเต็มคันเลยเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นหนึ่งตัวท็อปนะที่น่าจับตามองมากๆนะครับก่อนจะพาไปรับชมรอบคันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยเดี๋ยวพาไปชมรอบคันกันว่ารุ่นนี้น่าใช้ขนาดไหนแล้วลูกค้าที่กำลังมองหารถนะครับใช้ในครอบครัวนะตอบโจทย์แน่นอนนะครับกับคันนี้นะ คันนี้นะครับด้านบนเลยฝากระโปรงนะครับก็เป็นลวดลายแบบ power dome นะครับมาพร้อมกับตัวหนังสือคำว่า Everest ที่เป็นตัวอะคริลิกนั่นเองนะครับที่หลายๆคลิปลูกค้าจะเห็นนะครับว่าบางคันมีบางคันไม่มีคันนี้ก็ติดตั้งมาให้แล้วนะครับเรียกว่าน่าใช้มากๆนะเป็นรถที่แต่งมาให้แล้วนั่นเองนะครับกระจังหน้านะครับฟอนต์ FORD ตรงกลางนะครับโลโก้ของ Ford แล้วนะครับตัวโตๆตัวเด่นๆแบบนี้เลยพร้อมกับกระจังหน้านะครับที่ ระบายความร้อนนะครับกันหินดีดกันโคลนดีดนะครับตัวนี้ก็จะกันนะครับเรียกว่าระบายความร้อนได้ดีเลยแล้วก็เป็นสีดำเงานะครับไม่ต้องแต่งเลยนะครับรถพร้อมใช้งานแล้ว ไฟหน้า multi-reflector แบบ LED นะครับมีไฟ daytime ส่องเวลากลางวันนะครับตัวนี้นะครับเวลาที่ลูกค้านะครับ ขับรถนะครับตามหลังนะตัวนี้นะเราก็จะเห็นนะครับไฟหน้าของ Ford ตัวนี้ได้ มาแต่ไกลเลยเรียกว่าเด่นชัดมากๆนะครับไฟ LED ด้านในจะมีไฟ เลี้ยวนะครับไฟสูงไฟต่ำจะอยู่ในโคมเดียวกันนะครับเรียกว่าเป็นไฟออโต้นั่นเองนะครับ ด้านล่างนะครับก็จะมีเซ็นเซอร์หน้า 4 จุดนะครับป้องกันการ เตือนนะครับการชนด้านหน้านะครับแล้วก็ด้านหลังอีก 4 จุดนะครับเตือนด้านหลังด้วยนะครับที่ขาดไม่ได้เลยรุ่นนี้ได้กล้อง 360 องศามาแล้วนะครับเรียกว่ามีกล้องหน้ารถนะครับกล้องข้างตัวรถที่กระจกนะครับแล้วก็กล้องหลังรถด้วยนั่นเองนะครับ ไฟตัดหมอกนะครับก็เป็นแบบ LED แล้วนะครับตัวนี้ก็แปรผันตามพวงมาลัยนั่นเองนะครับหมุนขวานะครับติดขวาหมุนซ้ายติดซ้ายนะครับหรือตรงกลางนะครับก็จะติดนะครับทั้ง2ดวงเลยนะครับ กล้องเรดาร์นะครับตัวนี้นะครับช่วยในเรื่องของ ตรวจจับนะครับคนเดินข้ามถนน stop and go นะครับ lane keeping lane centering นะครับเรียกว่าออปชั่นเหมือนกับรถตัวท็อปรุ่นหนึ่งเลยนั่นเองนะครับ จุดเด่นของรุ่นนี้นะครับก็จะมีนี่ กันชนหน้านะครับที่เป็นสีดำตัดกับสีตัวรถนะครับตัวนี้นะครับจะออกแนวโทนแพนด้านะครับดังนั้นลูกค้าไม่ต้องไปแต่งเพิ่มเลยสวยตั้งแต่ใช้งานแล้วนะครับ ห่วงลากจูงนะครับมีให้2ห่วงเลยนะครับมาต่อกันที่ด้านข้างตัวรถเลย ซุ้มล้อนะครับสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับเป็นสีขาวนะครับมุกนะขนาด3นิ้วนะครับตัวนี้นะ ช่วงล่างนะครับปีกนกอิสระแบบ2ชั้นนะครับมาพร้อมกับเหล็กกันโคลงนะครับเป็นดิสเบรกทั้ง4ล้อเลยนะครับแล้วก็ได้โช้คอัพ 2.0 monotube มาแล้วด้วยนะครับส่วนแม็กและยางนะครับตัวนี้จะแตกต่างกับรุ่นสปอร์ตที่เป็นแม็กสีดำเงานั่นเองนะครับตัวนี้จะเป็นแม็กนะครับโทนเดียวกับตัว Stormtrak เลยนะครับจะเป็นแม็กสีดำนะครับพร้อมกับ center ที่เป็นสีแดงนะครับตรงกลางนะ ส่วนยางเนี่ยก็จะเป็นของ Goodyear นั่นเองนะครับเป็นแม็กขอบ 20 นั่นเองนะครับ แก้มข้างนะครับตัวนี้ก็เป็น Next Gen แล้วนะครับ 2025 นะระบายความร้อนจากตัวเครื่องได้จริงนะครับจะไม่มีโลโก้คำว่าเทอร์โบแล้วนั่นเองที่ปัดน้ำฝนนะครับก็จะเป็นออโต้นะครับในส่วนของกระจกมองข้างตัวหูกระจกนะครับจะเป็นสีดำเงาตัดกับสีตัวรถนั่นเองนะครับมีไฟสองข้างตัวรถนะครับแล้วก็กล้องนะครับ360องศาด้วยพร้อมกับระบบ blind spot นะครับที่ตรวจจับรถที่มาขยับด้านข้างเรานั่นเองนะครับแล้วก็ด้านบนนะครับราวหลังคาจะเป็นสีดำด้านนะครับมาอยู่แล้วนะแต่ความพิเศษของรุ่นนี้ก็จะมีการ wrap นะครับสีดำด้านมาให้ด้วยนะครับในส่วนของหลังคานะครับ wrap ถึงด้านหลังเลยถึงสปอยเลอร์เลยนะครับตัวนี้ก็เรียกว่าแต่งมาให้กันศาสตร์ติดให้แล้วนะครับทั้ง4ประตูเลยฟิล์มนะครับเป็นฟิล์มเซรามิกเลือกเปอร์เซ็นต์ได้40 60 80นะครับระบบนะครับ smart keyless นะครับเพียงแค่ลูกค้ามีกุญแจอยู่กับตัวไม่ต้องกดปลดล็อกหรือว่าล็อกรถแล้วนะครับก็เพียงแค่เอามือสอดเข้าไปนะครับ ก็จะสามารถเปิดประตูรถได้พร้อมกับล็อกรถเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสนั่นเอง ที่เหยียบด้านข้างตัวรถครับเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ ตัวนี้นะครับฝาถังน้ำมันจุนะครับถังน้ำมันจุได้ถึง80 ลิตรพร้อมกับมีระบบ AdBlue แล้วนะครับโมเดลใหม่ 2025 ต้องมี AdBlue นั่นเองนะครับ ช่วงล่างจะเป็นแบบ Watt Link นะครับทำให้ทุกการขับขี่ของลูกค้านะครับทรงตัวนะครับนุ่มนวลไม่เหวี่ยงนะครับแล้วก็สามารถลุยได้ทุกพื้นสภาพท้องถนนด้วยนะครับ มาต่อกันที่ด้านหลังเลยนะครับ ไฟเบรกดวงที่ 3 ด้านบนนะครับตัวนี้ก็จะอยู่ด้านบนนะมาพร้อมกับนี่สปอยเลอร์นะครับที่แจ้งลูกค้านะสีดำนะครับเป็นการ wrap มาให้แล้วด้วยนะครับ ไล่ฝ้านะครับกระจกแบบไล่ฝ้ามีให้ที่ปัดน้ำฝนออโต้นะครับนี่ไฟท้ายนะครับ signature แบบ LED นะครับพร้อมโลโก้คำว่าเอเวอเรสต์นะครับกล้องมองหลังมีให้นะครับตัวหนังสือนะครับฟอนต์อะคริลิกคำว่าสปอร์ตนะครับ กันรอยนะครับท้ายนะครับก็มีให้เซ็นเซอร์หลังนะครับเตือนการถอยนะถอยชนนะครับก็มีให้แล้วนะครับยางอะไหล่ด้านล่างมีให้แล้วฝาท้ายของรุ่นสปอร์ตนะครับก็เป็นแบบไฟฟ้าแล้วด้วยนะครับเพียงแค่เอามือกดเข้าไปเท่านั้นนะครับฝาท้ายก็จะเปิดให้นะครับ ด้านในนะครับเราก็มีการปูพรมให้แล้วนะครับอันนี้เป็นพรมแบบผ้ายางนะเป็น3ชิ้นนะครับพร้อมกับตัวนี้นะจะเป็นแบบ manual อยู่นะครับจะยังไม่ใช่เหมือนตัวไทเทเนียมที่เป็น เวลาใช้งานก็เอามือดึงนั่นเองครับหรือจะพับลงไปก็นะครับแค่นี้ปล่อยได้เลยนะครับกว้างมากๆนะครับก็จะมีช่องเก็บของไว้ให้ด้วยเก็บของนะครับหรือว่าล็อกยางอะไหล่นะครับให้แม่แรงก็มีให้ด้วยนะครับเดี๋ยวพาไปชมด้านในนิดนึงแล้วกันนะครับ ห้องโดยสารด้านหลังนะก็จะเป็นเบาะหนังนะครับ กว้างขวางนะ สามารถปรับแอร์นะครับตอนหลังได้มีช่องชาร์จไฟให้ด้วยนะครับนี่แล้วก็ในรุ่นนี้นะครับ อย่างที่แจ้งเลยว่าได้แอร์แบ็กนะครับมาถึง 7 ลูกเลยนะครับเดี๋ยวมาดูตอนหน้ากันบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับเบาะคู่หน้านะครับจะเป็นไฟฟ้า 8 ทิศทางเลยนะครับนี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เป็นเบาะหนังสีดำนะครับ เดินด้ายด้วยด้ายสีดำนั่นเองเป็นโทนรุ่นสปอร์ตเลยนะครับ ในส่วนของตัวคอนโซลหน้านะครับ จอกลางก่อนเลยนะครับ ขนาด 12 นิ้วนะครับ ตัวนี้นะครับ หน้าจอทัชสกรีนรองรับ Apple CarPlay Android Auto Sync 4A ด้วยนะครับสตาร์ทรถผ่านมือถือได้ เช็คตำแหน่งรถผ่านมือถือได้ จะช่วยอำนวยความสะดวกมาก ๆ Air Auto นะครับ มี Wireless Charger ให้ Type C มีให้ USB มีให้หัวเกียร์อัตโนมัติแบบสั้นนะครับ 6 สปีด แล้วก็ Auto Start Stop นะครับที่เพิ่มเข้ามาใหม่ ปรับโหมดการขับขี่ได้ถึง 4 โหมดด้วยนะครับอ่ะ ส่วนพวงมาลัยไฟฟ้า ปรับระดับได้ 4 ระดับนะครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยจะมี cruise control มาให้ Adaptive Cruise Control แล้วก็ Lane Keeping นั่นเองนะครับ ฝั่งขวาจะเป็นพวงมาลัยฟังก์ชันนะครับ sync กับหน้าจอดิจิตอลขนาด 8 นิ้วนะครับ แบบเมนูภาษาไทย มีปุ่ม push start ให้ด้วยนะครับไฟหน้าก็เป็นออโต้ด้วยนะครับ ด้านบนนิดนึงแล้วกันนะครับ ด้านบนเนี่ยก็จะมีกระจกตัดลดแสงจากรถคันหลังนะครับ พร้อมกับที่เสียบ USB นะครับ ไว้ต่อกล้องหน้ารถแล้วนะครับ เรียกว่า คันนี้ ระบบอำนวยความสะดวกนะครับ ให้มาครบเลยสำหรับลูกค้านะครับที่อยากได้รถใช้งาน หรืออยากได้โปรโมชั่นพิเศษพิเศษแบบนี้นะครับ สามารถทักเข้ามาสอบถามโปรโมชั่นนะครับ หรือว่าโทรมาที่เบอร์ 082-002-0511 นะครับ มีโปรดีๆให้ลูกค้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับส่วนลดพิเศษนะครับ หรือว่า โปรโมชั่นชุดแต่งหล่อๆนะครับ ก็มีให้ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับก็สามารถทักเข้ามาสอบถามโปรโมชั่นและแคมเปญได้ตลอดเวลาครับ